โดนครับโดนครับปลาอะไรไม่รู้โดนครับโดนครับของใหญ่นะ มาโดนแล้วครับโดนแล้วครับปลานิลแน่เลยครับ โอ้โหตัวใหญ่ครับนะปลาใหญ่ โอ้ยปลาอะไรปลาอะไร โอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้โหตะเพียนใหญ่ครับตะเพียนใหญ่โอ้ยโอ้โหปลานิลครับปลานิล โอ้โหมาแล้วครับ โอ้ยโอ้โห โอ้ยโอ้ย โอ้โหนินโบครับนินโบ โดนครับนะโดนครับโดนครับโอ้โหของใหญ่ของใหญ่ โอ้โห ไปแล้วครับไปแล้วครับไปนู่นแล้วครับออกแล้วครับ สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับคนชอบตกปลา channel นะครับ วันนี้ก็พามาเปิดหมายใหม่นะครับ ใหม่ซิงซิงนะครับหมายนี้ ไม่เคยตกนะครับยังไม่เคยมาตกเลยนะครับเพิ่งมาครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ หมายนี้น่าจะอยู่ในเขตบ้านสร้างนะครับ แถวแถวบ้านสร้างแถวบางปลานะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ ไม่รู้จักชื่อไม่รู้จักคลองนะครับ แต่รู้อยู่แถวแถวบางปลาครับ แต่ก่อนก็เดินสายตีเหยื่อปลอมนะครับก็เลยรู้จักคลองวันนี้ก็เลยลองมาทดสอบดูนะครับ ก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะมีตัวไหมจะเป็นยังไงนะครับ มาถึงตอนนี้ก็ ใกล้ๆเที่ยงแล้วครับก็มีเวลาตกถึงสี่ห้าโมงครับประมาณห้าโมงเย็น ก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะมีปลาอะไรมั่งปลาเข้ากินหรือไม่นะครับเพราะว่าไม่เคยตกเลย แรกก็จะตกในระยะ สี่จุดห้า ก่อนนะครับ ถ้ากินไม่กินยังไงหรือยังไงก็ค่อยปรับเปลี่ยนทีหลังนะครับ สายเมนก็ สามจุดศูนย์ นะครับ สายหน้าก็ สามจุดศูนย์ เหมือนเดิม ตะเบ็ดก็เบอร์หนึ่ง กับ ศูนย์จุดแปด นะเป็นไม้ตายสองตะขอ เหยื่อที่ใช้ก็ตัวเดิมครับกินดะ กินทุกปลานะครับ สูตรเด็ดสายคลองผ่านชัวร์ไม่กลัวเหงานะครับ วันนี้ก็ มีลุ้นนะครับว่าจะแห้วไหมครับหรือว่าจะเป็นยังไงครับไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจจริงๆวันนี้เพราะเป็นหมายใหม่ซิงๆไม่เคยมานะครับ ครั้งแรก ไงก็ไปติดตามชมกันนะครับ โดนครับโดนครับโอ้โหของใหญ่ของใหญ่ ครับของใหญ่เลย ไม่ทันตั้งกล้องแล้วครับหมายใหม่ครับหมายใหม่หมายใหม่ โอ้ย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  ปลาอะไรปลาอะไร โอ้ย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  โอ้ยดูครับดู เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว โอ้โหไม่ทันตั้งกล้องครับนะนี่ครับนี่ครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห ไปแล้วครับไปแล้วครับไปนู่นแล้วครับออกแล้วครับ โอ้โหโอ้โห โดนแล้วครับโดนแล้วครับของใหญ่ของใหญ่นู่นครับ โอ้โห โอ้เดี๋ยวปลาขึ้นแป๊บครับปลาขึ้นแป๊บครับ โอ้โหมาแล้วครับนะตักได้เลยครับแต้มแรกครับ โอ้ยแต้มแรกมาแล้ว นี่ครับแต้มแรกนะครับแต้มแรก ของใหญ่เลยครับแต้มแรก นะครับสภาพหมายนะครับ หมายใหม่นะครับหมายใหม่ โอ้โห ไซโลครับ ต้นนะฮะปลาขึ้นดีครับปลาขึ้นดีมากเนี่ยตัวใหญ่ๆกินตัวแรกก็ปลาดุกยักษ์เลยครับไซโลครับอือหือ นู่นนะโอ้โหขึ้นดีครับขึ้นดี คลองนี้น่าจะปลาดุกเยอะครับดูแล้ว ขึ้นหัวดำๆนะครับนึกว่าจ็อกเกอร์ครับทีแรก วัดมาตัวแรกเป็นปลาดุกนะครับเดี๋ยวดูนะครับจะมีปลาดุกอีกไหม ถ้ามีอีกก็บันเทิงแล้วครับแสดงว่าปลาดุกเยอะครับ โดนครับนะโดนแต้มสองครับปลาอะไรไม่รู้ครับ ปลาอะไรปลาอะไร ปลาอะไรครับปลาอะไรครับแต้มสองครับแต้มสองโอ้ยมาแล้วครับแกแหครับแกแหแต้มสองครับแต้มแรกปลาดุกนะครับ โอ้ย นี่ครับนี่ครับ กินห่างๆเลยครับห่างมากนี่ครับ โอ้โห ย้อนแสงครับแต้มแต้มสองเป็นแกแหนะครับแกแห แต้มแรกปลาดุกใหญ่เลยโอ้โหย้อนแสงครับ โอ้ยร้อนครับร้อนวันนี้อากาศร้อนครับ หมายใหม่นะครับหมายใหม่ ห่างนานเลยครับพอจะมาแต้มสองครับตามต่อครับตามต่อ กินไหมกินไม่กินกินห่างมากครับจะเอา สองจุดเจ็ด ลงเช็คดูอีกคันนะครับ โอ้โห ตัวแรกมาดีเลยครับปลาดุก ตัวสอง นานมากครับเกือบชั่วโมงเดี๋ยวลองเอาสองเจ็ดเช็คดูครับเผื่อปลากินใกล้นะครับ ปลาผ่านเยอะครับแต่ไม่แวะนะครับ ไม่ยอมแวะเซเว่นเลย เซเว่นมีแต่ของอร่อยอร่อยไม่ยอมแวะครับเลยหมดเฮ้ย ไม่ทันแล้วครับ ไม่รู้ปลาอะไรกินอีกแล้วถอนปุ๊กขึ้นมา ตอนไม่ทำมึงเบ็ดมึงก็ไม่กินเนาะ โดนครับโดนครับโดนครับไม่รู้ปลาอะไรครับโดนครับถอยโอ้โหนั่นนะฮะ บอกโดนแล้วแกแหครับแกแห อือหือ แกแหครับแกแหแกแหนะโอ้โหมาแล้วมาแล้ว โอ้โหตอนไม่ผูกเบ็ดมันก็ไม่กินนะครับนี่ครับ เปลี่ยนหางแดงมาอีกแล้วแต้มสามครับแต้มสาม โอ้โห นี่ครับ ปุ๊บขึ้นเลย โอ้ย นี่ครับต้องหลบๆหน่อยครับไม่ไหวครับ ย้อนแสงครับ นี่สวยเลยเลยครับ แต้มที่สามละเป็นตะเพียนหางแดงครับหรือกระแหครับ เดี๋ยวตามกันต่อครับจะเป็นยังไงครับ โอเค ทำสองเจ็ดนะครับว่าจะเอาสองเจ็ดเช็คมันกินเลย โดนครับนะโดนครับโอ้มันกินสองเจ็ดครับนี่ครับโอ้โหสงสัยมันจะกินสองเจ็ดจริงๆครับนี่ โอ้นี่ครับนี่ครับ เอาสองเจ็ดไปเช็คดูนะครับ นี่ครับ เอาสองเจ็ดเช็คดูนะครับโอ้โหตกสี่ห้ากินยากครับลองสองเจ็ดดูครับแป๊บเดียวกินเลย เดี๋ยวดูอีกทีครับถ้ากินต้องเปลี่ยนแล้วครับตกสองเจ็ดดีกว่า ดูครับดูครับปลาอะไรดูกันโอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้โหตะเพียนใหญ่ครับตะเพียนใหญ่โอ้ยโอ้ยโอ้โหปลานิลครับปลานิล โอ้โหมาแล้วครับ ปลานิลโบ้ครับโอ้โห เจอแล้วครับนะ สุดยอดครับสุดยอดครับ โอ้ยโอ้โห โอ้ยโอ้ย โอ้โหนินโบ้ครับนินโบ้ โอ้ยโอ้ย เอาแล้วครับ โอ้ย โอ้โหตกมาตั้งนานเพิ่งรู้ โอ้ย โอ้ย เพิ่งรู้ครับนะโอ้โหปลากินสองเจ็ดปลานินโบ้ครับโอ้โห สุดๆครับนี่ครับ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยสุดยอดสุดยอด นี่ครับนะดูปลานินครับโอ้โห นี่ครับ ไอ้สวยเลย โอ้โห ไม่นึกว่าจะโดนนะครับนี่ครับ สุดยอดเลยโอ้โห จัมโบ้ครับจัมโบ้ มาแล้วโอ้ยโอ้ยอย่าดิ้นอย่าอย่าดิ้นอย่าดิ้นเดี๋ยวไม่ได้กิน ขอร้องเถอะ โอ้ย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 เกือบแล้ว ไหลรอบแล้วนะอันตรายว่ะ เอาลงไปก่อนเออ เออโอ้โหเกือบอดแดกครับใจหายเลย นานนานเจอตัวนึงโอ้ยสุดยอดครับนะ สุดยอดเลย มาเป็นฝูงไม้ สวยครับสวยครับโอ้ปลากินใกล้ฝั่งครับตก ตกสี่ห้าอยู่นานครับ เป็นชั่วโมงกว่าครับโอ้โห ตกสี่ห้าได้ปลาดุกมาตัวนะครับปลากระแหสองตัวแล้วก็เงียบนะครับ เงียบนานมากก็เลยลองเอา สองจุดเจ็ด มาหยอดดูนะครับโอ้โหกระแหมารัวๆสองตัวนะครับ ตามด้วยนินใหญ่อีกเอาแล้วครับมีลุ้นเลยแบบนี้ นินเข้ากับบันเทิงนะครับ ปึ๊บไปแล้วครับโอ้โหไม่โดนครับอือหือ ไปแล้วครับ อือหือไม่โดน อะไรวะ เงียบไปแล้วครับตอนนี้หลังจากได้ปลานิลมาก็เงียบกันยาวๆเลยครับโอ้โห ได้วัดไปอีกสองทีนะครับ แต่ก็ไม่ติดน่าจะเป็นแกแหนะแล้วก็เงียบยาวเลยครับเป็นชั่วโมงแล้วครับ สงสัยต้องเอา สี่จุดห้า ออกมาอีกแล้วมั้งครับ <laughs> สลับไปสลับมาครับตำต้อง ต้องเป็นทำนองนี้แล้วไม่ไหวแล้ว โอ้กินสองเจ็ดสวยๆตัวแล้วก็เงียบไปเลย ต้องเอา สี่จุดห้า ลงอีกแล้วครับโอ้ย อันนี้ไม่ต้องเก็บแล้วครับ ต้องสลับกันแล้วครับ สี่จุดห้า บ้าง สองจุดเจ็ด บ้างครับ โอ้โหเอาแน่เอานอนไม่ได้ครับหมายใหม่นะครับไม่รู้ปลากินแนวไหนแน่นะครับ แต่ที่แน่ๆถ้าตกใกล้ก็มีโอกาสได้ปลานิลยักษ์ครับ ตกใกล้ก็ได้ปลานิลยักษ์ตกไกลก็ได้ดุกยักษ์ยังไม่รู้ครับมันกินแนวไหนแน่ครับตอนนี้ ตอนนี้ก็ตกมันสองแนวเลยครับปลาอยากจะขึ้นไกลนะครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับโอ้โห มาดูตัวอะไรนะครับมาดูกันนะครับโอ้ย นี่ครับ อือสุดยอดจริงๆนะครับ หอยนะครับได้หอยมาแล้วครับหอยยังกินนะครับนี่ครับโอ้ย กินดะฮะกินยันหอย เจ็ดเค โดนครับโดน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 แล้วครับปลาอะไรครับ โอ้โหรอนานครับโอ้ยมาแล้วโอ้โหปลาอะไรโอ้โห ลูกปลาสวายครับลูกปลาสวาย ใช่เปล่าหรือขยงก็ไม่รู้เลยดูโอ้ยเดี๋ยวดูสัก โอ้ลูกปลาสวายครับลูกปลาสวาย โอ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้โห นี่ครับ ลูกปลาสวายนะครับ แจ่มๆเลย กินดะ กินทุกป่า <laughs> นี่ฮะลูกปลาสวายครับตัวนี้ลูกปลาสวายเอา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  เอาเข้าไป ขยับเอา สี่จุดห้า มาเล่นลูกสวายกินนะครับโอ้ ไปไม่เป็นเลยครับ ตอนนี้ตกอยู่สองคันเลยนะครับ สองจุดเจ็ด กับ สี่จุดห้า เลย มาโอ้ โอ้ยลูกสวายครับมากิน สี่จุดห้า ครับนี่ นี่ครับของแท้เลยลูกสวาย ว้ายลูกสวายครับลูกสวายโอเค โอ้ยค่อยๆเก็บครับ ลูกมันมาแล้วแม่มันจะมาไหม อืม ลูกมันมาแล้วลูกมันมาแล้วลูกสวายอยากจะเจอแม่มัน ดูนี่แม่มันจะมาไหม เล่นทั้งสองเจ็ดเล่นทั้งสี่ห้าเลยครับ กินห่างมากครับแต่กินมาแต่ละทีมีแต่สวยๆครับปลาแปลกๆสวยๆโอเคอยู่โอเคอยู่แบบนี้ ปลาไม่กินก็ดูท้องฟ้าก่อนนะครับนู่นครับโอ้โห ท้องฟ้าสวยๆครับวันนี้ สวยจริงๆนะครับ ท้องฟ้าสวยๆเมฆสวยๆนะครับนี่ครับโอ้โหหาดูยากครับแบบนี้ วันนี้อากาศดีนะครับดูท้องฟ้านะครับโอ้โหสวยงามจริงๆปื๊ดโอ้โห นู่นฮะนู่นฮะ อืม โอ้โหอะไรจะสวยงามขนาดนี้ ไปครับไปครับไปครับ โอ้ยโดนไม้ครับนะโอ้โหโอ้ย โอ้โหเสียเสียดายเลยครับเสียดายเลย นี่ครับเอามาแล้วครับโอ้โห เสียดาย ปลากินห่างๆนะครับเราก็มาดูหมายกันนะครับหมายสวยๆครับสามแยกครับ โอ้โหตรงสามแยกสวยๆเลยนะครับ บนท้องฟ้าก็อยากจะมีท้องฟ้ามืดดำแล้วครับนะนะเอ้ยมาแล้วนู่นน่ะ ท้องฟ้ามืดดำนะครับ ปืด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  โอ้ย ว้าวครับว้าว ได้สองตัว สองสามตัวปลาก็แหกับปลาดุกตัวหนึ่ง อืม น่ากินเราไม่เคยกินน้ำมันขุ่นอ่ะ ผมว่าน้ำมันขุ่นนะที่มันไม่กิน <laughs> ครับปลาเยอะครับปลาสวงปลาสวายขึ้นเต็มเลยมันมากับน้ำปีนี้น้ำมันเยอะ ครับกินห่าง อันนี้มันมันเชื่อมกับบางปลาร้าเนาะใช่ไหมครับ เชื่อมคลองบางปลาร้าเนาะ ครับออกไปนู่นแล้วครับใช่ใช่แล้วออกไปนี่ไปออกนู่นป่ะครับไปออกอ่า ออกอะไรนะเดี๋ยวก่อน อ๋อเลี้ยวขวาออกไปบางกระดาน
ไปนี่เลี้ยวขวาไปสามแยกบางกระดาน
ครับ อ๋อครับ
ซ้ายไปก็ไปน้ำชา
ครับ ลงลงแม่น้ำบางปะกงเลยโอ้โหถ้าไปอย่างนี้ก็แม่น้ำปราจีนไปนี่ก็แม่น้ำบางปะกงอ๋อ น้ำขึ้นดีป่า ครับมีนู่น ฉลาดไม่กินแล้วกินพวกกุ้ง กินพวกกุ้งกินไส้เดือน ครับ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโดนครับโดนครับปลาอะไรไม่รู้โดนครับโดนครับของใหญ่นะ มาโดนแล้วครับโดนแล้วครับปลานิลแน่เลยครับ น่าจะเป็นปลานิลครับนี่ครับ ปลานิลไหม โอ้โหตัวใหญ่ครับนะปลาใหญ่ โอ้ยปลาอะไรปลาอะไร ใหญ่อีกแล้วใหญ่อีกแล้วใหญ่อีกแล้ว โอ้โหใหญ่แล้วครับใหญ่แล้วครับดู โอ้ยดุกครับไอ้ดุกมาอีกแล้ว ไอ้ดุก ไอ้ดุกใหญ่ดุกใหญ่ เออ นี่นี่นี่ดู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 โอ้ยบัลเริ่มครับ โอ้ยโอ้ย เหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยปลาดุกทำไมมันเหลืองจังเลย โอ้ยใช้ได้เลยครับนี่นี่ เออมามามาเข้ากระชังก่อน โอ้ยโอเคโอ้ยดิ้นดิ้น โอ้ยเจอปลาดุกอีกแล้ว ไอ้สวยเลย ครึ่งโลได้ ห้าขีดห้าขีด ถึงถึง ไม่เป็นบิ๊กอุยอ่ะ เออ บิ๊กอุยครึ่งโลได้ครึ่งโลได้ เดี๋ยวเราหักเงี้ยงก่อนนะให้ดูน่าจะได้ครึ่งโลแล้วตรงนี้ โอ้ไม่โดนก็ร้องเลยครับ ถ้าไม่หักก็อันตรายเวลาเราจับอ่ะ ต้องเขาเรียกปลดอาวุธก่อน โดนเข้าไปถึงก็ไข้เลยคนแพ้แย่เลยนะ อืมนี่ฮะ เอาปลอดภัยก่อนครับ น่าจะได้อยู่สี่ครึ่งโลอ่ะ สี่ขีดห้าขีดอยู่ จับหักแล้วก็เบาหนักมันเบาไม่แหลมแล้วไง อย่างไรนะได้อยู่นะห้าขีดเนาะ อุ้ยไหม
ดูหัวดิดูหัวมีแหลมเปล่าวะ
เดี๋ยว
หลังหัวหลังตรงหลังมันน่ะนะ
มีแหลมเว้าๆอ่ะ
มีแหลมไหมมีแหลมหรือมน
แหลมนี่ไง เนี่ยเห็นป่ะ ถ้าแหลมบิ๊กอุยใช่ไหมถ้ามนถ้ามนเป็น
ถ้ามนมนกลมๆเป็น
รัสรัสเซีย
อุยธรรมดา
อ๋อ
รัสเซียก็แหลม
มาดูปลารวมวันนี้ครับปลารวมนะครับ ปลารวมปลารวม โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่ครับปลารวม โอ้โห สวยเลยครับมีปลานิลด้วย โอ้โหดุกสองนิลหนึ่งครับ นี่ครับโอ้โหปลานิลไซส์สวยครับถูกใจมากดุกสองนิลหนึ่งฮะ แกแหสามสวายหนึ่งครับ สรุปผลงานวันนี้ก็ใช้สองคันนะครับ สี่จุดห้า กับ สองจุดเจ็ด นะครับ สลับกันไปสลับกันมานะครับก็ไม่รู้ว่ามันจะกินแนวไหนครับ บางช่วงก็กิน สี่จุดห้า บางช่วงก็กิน สองจุดเจ็ด นะครับ โอ้โห ก็คำคำหากันไปครับหมายใหม่ครับ ก็ยังพอเอาตัวรอดได้ครับ เดี๋ยวเก็บดีกว่าครับพอจะเก็บของเสร็จก็ประมาณสี่โมงครึ่งนะฮะ หมายอยากจะไกลนิดนึงเก็บเร็วหน่อยครับ ผลสรุปของการมาเปิดหมายใหม่นะครับวันนี้ก็ สุดยอดนะครับผิดคาดนะครับไม่คิดว่าจะมีปลาเข้ากินขนาดนี้นะครับ ก็ถือว่าดีเลยครับ โหมีปลาดุกเข้ามาสองตัวใหญ่ๆนะครับปลานิลตัวหนึ่งก็ไซส์โบโบ้เลยครับหกเจ็ดขีด แล้วก็มีปลากระหงกระแหเข้านะครับผลจากการ มาเปิดหมายใหม่ถือว่าผ่านครับ หมายนี้เจอกันอีกแน่นอนนะครับ ช่วงนี้กินไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะเนื่องจากน้ำขุ่นนะครับ รออีกสองสักสองอาทิตย์แล้วครับแล้วค่อยมาใหม่นะครับ ให้รอให้ชาวนาทำนาเสร็จก่อนนะครับพอปล่อยน้ำลงนาเสร็จแล้วน้ำหายขุ่นน่าจะกินดีครับ สรุปผลงานการเปิดหมายใหม่ผ่านครับ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ สวัสดีครับ นี่ครับท้องฟ้าสี่โมงนะครับท้องฟ้าสี่โมงนะครับ ท้องฟ้าสี่โมง เจ้าถิ่นมาตรวจการเลยนะครับนี่ โอ้โห มองหน้าอีกเอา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 มองหน้าอีกเอาเอา โอ้โห เอาละครับเอาละครับ